สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสา อายุ ยี่สิบหก ปี ฉันกับสองเราคบกันมาได้สองปีแล้วค่ะ เราย้ายมาอยู่ด้วยกันและทำงานที่เดียวกันค่ะ พวกเราทำงานโรงงาน แต่ด้วยเพราะพิษเศรษฐกิจจึงทำให้โรงงานที่เราทำงานอยู่นั้น ปิดตัวลง เราสองคนจึงต้องออกไปหางานใหม่ทำค่ะ และเราก็ได้งานทำเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เจ้าของร้านชื่อพี่แก้วค่ะ เธออายุ สี่สิบสอง ปี สามีของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อหลายปีที่แล้ว แรกๆ เราสองคนก็ทำงานกันไป เพื่อหวังที่จะเก็บเงินแต่งงานกัน และมันก็ดูจะราบรื่นทุกอย่างค่ะ แต่พอมาหลังๆ สองก็ดูสนิทสนมกับพี่แก้วมากขึ้น จนมันทำให้ฉันคิดมาก และยิ่งมีคนในร้านมาพูดเรื่องของสองกับพี่แก้วให้ฉันฟังอีก ฉันยิ่งคิดมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ สอง เธอกับพี่แก้วดูสนิทกันมากเกินไปแล้วนะ เธออย่าลืมสิว่าเธอมีฉันเป็นแฟนอยู่แล้ว สา อย่าคิดมากเลยนะ ก็แค่เจ้านายกับลูกน้อง แค่เจ้านายกับลูกน้องต้องไปทานข้าวไปดูหนังด้วยกันด้วยเหรอ โธ่ สา สองรักสาคนเดียวนะ รักมากด้วย อีกไม่นานเราก็จะแต่งงานกันแล้ว สาอย่าคิดมากเลยนะ ค่ะ สาเชื่อสอง สาก็รักสองเหมือนกัน เราสองคนกอดกันอย่างมีความสุขค่ะ และไม่กี่เดือนต่อมา เรื่องของสองกับพี่แก้ว ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ฉันไม่สบายใจมากค่ะ ฉันจึงบอกสองว่าเราควรจะลาออกและไปหางานทำใหม่ สองก็ตกลงนะคะ เขาบอกฉันว่าเขาพอพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง เขาจะเปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ เพื่อให้เราอยู่ด้วยกันค่ะ ฉันดีใจมากนะคะ แล้วเราก็เปิดร้านตามที่คิดไว้ ร้านของเราอยู่ไม่ไกลจากร้านของพี่แก้วมากนัก มันเป็นตึกแถวที่อยู่ตรงข้ามกับหอพักพอดี มันจึงทำให้ร้านของเราขายดีพอสมควรค่ะ แต่ความสัมพันธ์ของพี่พี่แก้วกับสองก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม หลายครั้งที่ฉันแอบเห็นสองคุยโทรศัพท์กับพี่แก้ว สอง ยังติดต่อพี่แก้วอยู่หรอ แบบนี้จะไม่ให้สาคิดมากได้ยังไง สา ที่สองติดต่อกับพี่แก้วอยู่ เพราะตึกหลังนี้เป็นของพี่แก้ว ที่ทำเลดีๆแบบนี้ พี่แก้วเขาให้เช่าก็ดีแล้วนะสา อะไรนะสอง ทำไมสองไม่บอกสาก่อนว่าเป็นตึกของพี่แก้ว ถ้าสองบอกสา สาจะมาอยู่ที่นี่ไหมล่ะ ไว้ใจกันบ้างเถอะสา ยังไงสองก็รักสาคนเดียวเข้าใจไหม นี่เป็นครั้งแรกที่สองตะคอกใส่ฉัน มันทำให้ฉันเจ็บปวดจนพูดไม่ออกค่ะ สองเริ่มทำตัวห่างเหินกับฉัน ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่เขาก็ไม่สนใจฉันเลย เรื่องของสองกับพี่แก้ว ฉันรู้ดีทุกอย่าง แต่ฉันก็พูดไม่ออก เพราะเวลาที่ฉันพูด เราก็จะทะเลาะกันทุกครั้ง จนมาวันหนึ่ง พี่แก้วเดินเข้ามาในร้าน ตอนนั้นมันเป็นเวลาที่ฉันจะปิดร้านพอดีค่ะ สวัสดีสา สองอยู่ไหม สวัสดีค่ะพี่แก้ว สองอยู่หลังร้านค่ะ ไปเรียกสองออกมาให้พี่หน่อยสิ พี่มีเรื่องจะคุยด้วย ค่ะพี่แก้ว ฉันเดินไปเรียกสองออกมาค่ะ เราสามคนนั่งคุยกันในร้าน สา เธอรู้เรื่องของพี่กับสองแล้วใช่ไหม แล้วเธอจะเอายังไงต่อไป เออ พี่แก้วครับผมว่า สอง เธอไม่ต้องพูดอะไร สารู้ค่ะพี่แก้ว แต่สองเป็นแฟนของสานะคะ พี่แก้วก็รู้ แล้วยังไง สองก็เป็นแฟนพี่เหมือนกัน ว่าไงสอง เธอจะเอายังไง ผมรักสาครับพี่แก้ว รักสา แล้วที่เธอมานอนกับฉันมันหมายความว่าอะไร เธออย่าลืมสิ ฉันให้เงินเธอมาเปิดร้าน และร้านนี้ก็เป็นร้านของฉัน ของทุกอย่างที่ฉันให้เธอไป เธอได้มาจากฉันทั้งหมด เธอจะเลือกอะไรล่ะ ระหว่างฉันที่ให้เธอได้ทุกอย่าง กับสาที่ไม่มีอะไรเลย ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองค่ะ ว่าตึกที่เราเช่าอยู่นั้น แท้จริงแล้วไม่ได้เช่า ฉันได้แต่ก้มหน้าร้องไห้ค่ะ สองขอโทษนะสา สองรักสานะ แต่สองก็อยากจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ ขอโทษนะสา เราจบกันเถอะ ไม่มีคำพูดใดๆออกมาจากปากของฉัน มีแต่น้ำตาที่ไหลออกมาอาบแก้ม ฉันขึ้นไปเก็บข้าวของและเดินจากมา ความรักกับเงิน บางครั้ง ความรักก็สู้เงินไม่ได้จริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ